ส่งงานนะครับคันนี้เป็นฮีโน่กี่แรงไว้เหี้ย <laughs> จำไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นรถหกสูบนะครับ อันนี้เต็มระบบนะครับเดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับผม ข้ออ่อนสปริงสามนิ้วอย่างหนานะครับพร้อมหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียครับ เดินในคัสซีนะครับอันนี้ เนียนกริปครับ พร้อมปลายสี่นิ้วครึ่งงอปลายนะฮะ ในคัสซีนะ เดี๋ยวฟังเสียงกัน